อย่าพลาดโอกาสนี้ในยุคที่เศรษฐกิจกำลังท้าทายอย่างหนักการเลือกซื้อสมาร์ทโฟน อาจกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อน และน่าหวาดกลัวแต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีแบรนด์หนึ่งที่กำลังเปลี่ยนเกมนี้ให้เป็นประสบการณ์ที่สนุก และน่าตื่นเต้นมากขึ้น มาดูกันว่าบริษัท Advice ไอ ที Infinite จำกัด มหาชนกำลังทำอะไรให้แตกต่างในงาน Thailand Mobile Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมแสดงสินค้ามือถือที่ใหญ่สุดของปีนี้ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พวกเขาพร้อมนำเสนอแนวคิดใหม่ ในการยกระดับการเลือกซื้อสมาร์ทโฟนให้ครบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการและโปรโมชั่นที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่เงินไม่เหลือเฟือเหมือนก่อน Advice ยังคงเดินหน้าสร้างความแตกต่าง ในตลาดสมาร์ทโฟนอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่แสดงผลงานครึ่งปีแรกออกมาแข็งแกร่ง โดยเฉพาะกลุ่มผลิตภัณฑ์ Apple และสมาร์ทโฟนที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด จนทำให้ยอดขายรวมเพิ่มขึ้นถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ดีว่าพวกเขาเข้าใจตลาดได้อย่างลึกซึ้ง แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไป คุณณัฐ ณัฐนิธิการัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Advice ไอ ที Infinite จำกัดได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าพวกเขาตั้งใจจะทำให้ Advice กลายเป็นจุดหมายแรกที่ใครก็ตามที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟน จะนึกถึงไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Apple หรือ Android เพราะในสายตาของทีมงานการขายมือถือไม่ได้เป็นแค่เรื่องของราคาที่ถูกที่สุด แต่เป็นการสร้างประสบการณ์ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจ และประทับใจตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวเข้ามาในร้าน ซึ่งความสำเร็จนี้มาจากการมองเห็นโอกาสที่ชัดเจน โดยเฉพาะในตลาดพาร์ทพรีเมียมที่แม้จะดูหรูหราแต่กลับเติบโตอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ที่ยังใหม่ กับโลกสมาร์ทโฟนลองนึกภาพง่ายๆดูสิว่า การเลือกซื้อไม่ใช่แค่หยิบเครื่องแล้วจ่ายเงินแต่เป็นการได้คำแนะนำแบบตัวต่อตัวที่ช่วยให้คุณรู้ว่าอุปกรณ์ตัวนี้จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณอย่างไรไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปคมชัดสำหรับสายถ่ายรูป หรือการเล่นเกมลื่นไหลสำหรับคนชอบเกม ปีนี้เราเตรียมจัดเต็มในงาน Thailand Mobile Expo เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ และตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป เราจะเดินหน้ารับลูกต่อด้วยอีเวนต์ Mobile Roadshow ที่หน้าร้าน Advice ในสาขาต่างๆ รวม ถึงการผลักดันกลยุทธ์ ขยายพื้นที่ขายสมาร์ทโฟน ฝั่ง Android ในสาขาทั่วประเทศขณะเดียวกันเราก็ยังคงขยาย Advice Store อย่างต่อเนื่องตามแผนธุรกิจเพื่อผลักดันการเติบโตของสินค้ากลุ่ม Apple และทำให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงสินค้าและบริการคุณภาพของเราได้ง่ายขึ้นในทุกพื้นที่ นี่คือแผนการที่ไม่เพียงแต่ครอบคลุมแต่ ยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการเข้าถึงลูกค้าในทุกมุมเมืองตัวอย่างเช่น Mobile Roadshow นั้น เหมือนกับการนำร้านค้าเคลื่อนที่มาหาคุณเอง ซึ่งช่วยให้คนในพื้นที่ห่างไกลจากศูนย์กลางเมือง ก็ได้สัมผัสเทคโนโลยีล่าสุดโดยไม่ต้องเดินทางไกล และนี่คือส่วนที่อาจทำให้หลายคนถกเถียงกัน คุณชนัญญาใจยศิลป์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดของบริษัท Advice ไอ ที Infinite จำกัด ได้ชี้แจงว่าในงาน Thailand Mobile Expo ครั้งนี้พวกเขาอยากให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์ที่แตกต่างออกไปจริง ๆ มีโซน Experience Hub ให้ลูกค้าทดลองเครื่องอย่างละเอียด พร้อมบริการให้คำแนะนำแบบตัวต่อตัวและมุม Accessory ที่ช่วยเติมเต็ม การใช้งานให้ครบทุกฟังก์ชัน ซึ่งสำหรับมือใหม่ การเข้าใจ Accessory อาจหมายถึงการเลือกเคสกันกระแทกหรือหูฟังที่ทำให้การใช้โฟนเป็นเรื่อง สนุกมากขึ้นไม่ใช่แค่ตกแต่งภายนอกเท่านั้น แต่เป็นการเพิ่มฟีเจอร์ที่ช่วยชีวิตจริงเช่นชาร์จ เร็วหรือหูฟังตัดเสียงรบกวน นอกจากนี้เรายังมีโปรโมชั่นที่ช่วยให้การตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น ทั้งโปรแกรม Trade-in การผ่อนชำระระยะยาว และของแถมสุดคุ้มอย่างฟิล์ม หน้าจอ สาม ชิ้น เพื่อเพิ่มความคุ้มค่าตอบโจทย์ลูกค้า ในภาวะเศรษฐกิจที่ท้าทาย ในขณะนี้รวมถึงการต่อยอดประสบการณ์หลังการขาย ให้ลูกค้าผ่านระบบ Advice Plus ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม ซี อาร์ เอ็ม Loyalty ใหม่ของเราที่เปิดตัวไปเมื่อ สอง เดือนที่ผ่านมา เพื่อมอบสิทธิประโยชน์ และประสบการณ์ที่ต่อเนื่อง ให้กับลูกค้าของเราในทุกๆ การซื้อสำหรับคนที่ยังไม่คุ้นกับ ซี อาร์ เอ็ม นี่คือระบบที่ช่วยเก็บข้อมูลพฤติกรรมการใช้ จ่ายของคุณเพื่อให้ได้ส่วนลดหรือสิทธิพิเศษที่ตรงใจเช่นคะแนนสะสมที่สามารถแลกเป็นของรางวัลได้ ขณะเดียวกัน Advice ยังได้ร่วมมือกับพาร์ทเนอร์ชั้นนำด้านความบันเทิง และไลฟ์สไตล์อย่าง Viu และ Netmarble Game เซเว่น Netflix เบอร์เพื่อสร้างโปรโมชั่นและกิจกรรมที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าคนรุ่นใหม่ ทำให้การซื้อสมาร์ทโฟน ไม่ใช่แค่การเลือกอุปกรณ์แต่เป็นการเปิดประตูสู่โลกของความสนุกความบันเทิง และการใช้ชีวิต ในแบบที่ลูกค้าชอบได้อย่างเต็มที่ตัวอย่างเช่น การได้ชม Viu Premium ฟรีหลังซื้อโฟน ก็เหมือนกับการได้ดูซีรีส์ฮิตฟรีๆในปีแรก ซึ่งช่วยให้ชีวิตประจำวันของคุณมีสีสันมากขึ้น เราเชื่อว่าการมีทั้งโปรโมชั่นที่ดีบริการที่ดีระบบดูแลลูกค้าที่เข้าใจพฤติกรรมการช้อปปิ้ง และการใช้ชีวิตของลูกค้าจะทำให้ Advice กลายเป็นจุดหมายแรกที่ลูกค้านึกถึงเสมอเมื่อพูดถึงการซื้อสมาร์ทโฟนในประเทศไทย แต่คำถามที่น่าสนใจคือในยุคที่หลายคนกำลังประหยัดค่าใช้จ่ายแนวคิดการเน้นตลาดพรีเมียมแบบนี้จะเป็นการเอื้อประโยชน์เฉพาะกลุ่มคนรวยหรือเปล่า หรือว่ามันอาจถูกมองว่าเป็นการแบ่งชั้นทางสังคมในตลาดสมาร์ทโฟน คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ Advice จัดเต็มโปรโมชั่น Big Bang ส่งท้ายปีณ Thailand Mobile Expo สองพันยี่สิบห้า Advice ได้เตรียมโปรโมชั่นและข้อเสนอสุดพิเศษ มากมายในงาน Thailand Mobile Expo สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้อาทิ สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตลดสูงสุด แปดพัน บาท พร้อมของแถมจัดเต็ม ซึ่งหมายถึงการได้ส่วนลด พร้อมกับอุปกรณ์เสริมฟรีๆที่ช่วยให้เครื่องของคุณใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ผ่อนบัตรเครดิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด สี่สิบแปด เดือน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการแยกจ่ายเป็นงวดงวดๆโดยไม่เสียดอกเบี้ยในช่วงเศรษฐกิจที่ผ่อนนี้ ช่วยลดภาระเงินสดทันที บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้นานสูงสุด สี่สิบแปด เดือน เพียงแสดงบัตรประชาชนก็เริ่มผ่อนได้เลยง่ายดายสำหรับทุกคน คุ้ม เอ็กซ์ สาม ช็อปมือถือในงานแถมฟรีฟิล์มกันรอย สาม ชิ้น มูลค่า แปดร้อยเจ็ดสิบ บาท เพิ่มความคุ้มค่าด้วยของแถมที่ปกป้องหน้าจอเครื่องใหม่ของคุณ ช็อปมือถือแท็บเล็ตในงานรับสิทธิ์ชม Viu Premium สูงสุด หนึ่ง ปี เปิดโลกความบันเทิงด้วยซีรีส์และหนังฮิตที่ดูฟรี Trade-in นำมือถือเครื่องเก่ามาแลกเป็นส่วนลดเครื่องใหม่ วิธีที่ฉลาดในการรีไซเคิลอุปกรณ์เก่าเพื่อได้ส่วนลดซื้อใหม่ สมาร์ทโฟน Android Clearance Sale ของใหม่ ไม่แกะกล่องลดจัดเต็มเฉพาะในงานสำหรับผู้ที่ชอบ Android ราคาพิเศษ ในงานนี้เท่านั้น สินค้า Apple Clearance Sale ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แม้แต่สินค้า Apple ก็มีส่วนลดแรงให้เลือก สมาชิก Advice Plus รับส่วนลดสินค้า Apple เพิ่มสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกที่ช่วยประหยัดมากขึ้น ปิดเบอร์กับ True ห้าจี รับส่วนลดเพิ่มสูงสุด เจ็ดพัน บาท รวมแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต และส่วนลดเครื่องได้ในคราวเดียว สมัครสมาชิกใหม่ Advice Plus รับฟรี ห้าร้อย คะแนน พร้อมสิทธิ์แลกส่วนลดสมาร์ทโฟนสูงสุด สี่พัน บาท และลุ้นรับรางวัลรวม หนึ่ง ล้านคะแนน เริ่มต้นการสะสมคะแนนได้ง่ายๆ ทุกยอดการช็อป ห้าพัน บาท รับสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลสมาร์ททีวี ห้าสิบ มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอกาสลุ้นของรางวัลใหญ่จากทุกการซื้อ ช็อปสมาร์ทโฟนราคา เจ็ดพัน บาทขึ้นไปรับฟรี ไอเทมโค้ด เซเว่น เนสรีเบิร์ดเพิ่มความสนุกด้วยเกมฟรีสำหรับเกมเมอร์ ช็อปสมาร์ทโฟนในงานฟรี ประกันจอแตก หนึ่ง ปีเคลมไม่มีค่าใช้จ่าย ความอุ่นใจหลังซื้อด้วยการปกป้องเครื่องของคุณ สำหรับผู้ที่มองหาสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์ไอทีในราคาสุดคุ้มสามารถมาพบกับข้อเสนอสุดพิเศษ และกิจกรรมมากมายได้ที่บูธของ Advice และ Advice Store ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดแค่ สี่ วันเท่านั้นห้ามพลาด คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการผสมผสานระหว่างโปรโมชั่นสุดพิเศษ และความบันเทิงแบบนี้จะช่วยดึงดูดลูกค้าในยุคดิจิทัลมากขึ้น หรือบางคนอาจโต้แย้งว่ามันเป็นการสร้างความต้องการที่ไม่จำเป็นเพื่อขายสินค้า แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่